ครับ กลุ่มเครื่องวัดโหลดหม้อแปลงนะครับ ผมนายธนกฤต คลาดแคล้ว ส่วนนี้บุคลากรจากการไฟฟ้านะครับ จะมาสาธิตการวัดโหลดให้ดูนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เป็นการวัดแรงดันนะครับโดยเราจะตั้งค่าย่านวัดนะครับ ไปที่ โวลต์นะครับ เป็นกระแสสลับ ตามเครื่องสัญลักษณ์ของเครื่องวัดนะครับ ที่ตั้งย่านวัดแล้ว ก็ทำการนำใส่กาวไปติดที่กาวของต้นหม้อแปลงครับ แล้วเอา หัว ตัววัดไปจี้ที่ LT
เราก็ดูผ่านกล้องนะครับ ว่ามันขึ้นอะไร นี่นะครับขึ้นมาแล้ว 233.0 นะครับ โวลต์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่การไฟฟ้านะครับ ที่มาช่วยสาธิตให้เราขอบคุณครับ ขอจบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะครับ